เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาเครื่องไปดูก่อนมันได้ เบ็ดในไม่ชาร์จแก
เนี่ยห้องเนี่ยได้ เนี่ย มีส้มได้
เออแบบนั้นแหละ
เนี่ย มันต้องมีผ้าผ้าติบพัน ผ้าติบในตู้นั่นก็มีเนาะ
เออ
เดี๋ยวเอาผ้าติบ เดี๋ยวเอาผ้าติบ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปส่งว่าวที่จังหวัด บุรีรัมย์ส่งไปจังหวัดนครพนมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องมะม่วงกล้วย Studio นะครับ กำลังไปส่งของนะครับ ส่งแอกว่าวนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับ TikTok Live Facebook ไอ จี แล้วก็ Instagram นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางคนรักว่าวนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คนรักว่าวเขมรไทยลาวนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง แม่เอลบางโปนกรุ๊ปเนี่ย ครับที่ติดตามว่าวเนี่ยนะครับว่าวเขมรว่าวโบราณนะครับ แอกว่าวเขมรว่าวโบราณนะครับ ติดต่อมาได้ครับ โทรมาได้ครับ ขึ้นโดยที่ไม่ต้องใส่หางนะครับ ถ้าภาษาบ้านเราเขาก็เรียกว่าขึ้นกุดเนาะ ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับผม